ซึ่งดูเหมือนล่าสุดเองคุณผู้ชมประเด็นเรื่องของหมูไม่หมูแล้วนะเพราะว่าต้องขยายผลให้ได้เชิงลึกมากขึ้นนะคะล่าสุดมาแล้วค่ะคุณอัจฉริยะนะคะวันนี้ไปที่สภาเลยค่ะนี่เลยค่ะไปยื่นหนังสือนะคะกับคุณรังสิมันต์โรมสสจากก้าวไกลนะคะบอกให้มีการตรวจสอบหน่อยเถอะสามเรื่องเรื่องหลักๆเรื่องแน่ๆเลยก็คือเรื่องของหมูเถื่อนนะคะแล้วก็มีเรื่องของการส่งออกตีนไก่ยังมีเรื่องของการเคลมภาษีน้ำมันด้วยนะคะนี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าคุณผู้ชมคะคุณอัจฉริยะไปถึงนะคะก็ไปมอบหลักฐานให้กับคุณรังสิมันต์โรมอย่างที่บอกไปละค่ะเรื่องแรกลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนบอกด้วยนะคะว่ามีข้าราชการระดับกรมถึงสามกรมเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ส่งสัญญาณบอกอาจจะโยงไปถึงนักการเมืองบางคนไงตอนนี้บอกมันเริ่มคืบหน้าไปมากแต่อยากจะให้คุณโรมเนี่ยช่วยขยายผลต่อหน่อยเรื่องที่สองเป็นการสวมสิทธิ์ส่งออกตีนไก่ไปจีนนะคะบอกได้ว่าเรื่องนี้ไปเกี่ยวพันกับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งสัญญาณอีกแล้วนะคะไปลิงก์คนอื่นอีกแล้วนะคะบุคคลที่สามนะคะ เรื่องที่สามคุณผู้ชมส่งออกน้ำมันไปเมียนมานะคะและก็วนกลับมาขายในประเทศไทยคือถึงขั้นบอกมีการขอคืนภาษีแบบผิดกฎหมายแล้วมูลค่าสูงถึง หกหมื่น ล้านไม่ใช่เพิ่งทำนะทำแบบนี้มานานหกปีแล้วค่ะเรื่องแบบนี้กระทบต่อระบบเศรษฐกิจไทยรวมไปถึงผู้ประกอบการและก็เกษตรกรนะคะประเมินมูลค่าความเสียหายเนี่ยมันเป็นหลักถึงแสนล้านบาททีเดียวค่ะ
นะครับตัวบุคคลที่รับเงินใต้โต๊ะนะครับตั้งแต่ระดับล่างจนถึงอธิบดีแล้วก็เกี่ยวกับข้องกับรัฐมนตรีนะอันนี้เราทำไว้เสร็จหมดแล้วนะครับแล้วก็ หลักฐานเกี่ยวเรื่องของการทั้งหมูทั้งตีนไก่อะไรทั้งหมดเนี่ยนะครับแล้วก็ทั้งน้ำมันเถื่อนเนี่ยนะครับก็จะมีรายชื่อปรากฏอยู่ในในหนังสืออยู่แล้วนะครับว่าผู้ใดเกี่ยวข้องบ้างนะครับ
มั่นใจว่าสามารถเอาผิดใครได้บ้างที่เกี่ยวข้องในกระบวนการ
จริงๆถ้าเอาแบบจริงจังนะครับแล้วก็ เอาแบบว่าไม่มีเกรงใจกันนะถึงหมดแล้วครับนะถึงหมดทุกคนนะครับเพราะหลักฐานเนี่ยมันทิ้งร่องรอยด้วยเอกสารแล้วก็มีตัวชิปปิ้งเนี่ยก็ให้การรับสารภาพแล้วแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของทั้งสองกรมก็คือกรมปศุสัตว์กรมประมงกรมศุลกากรเนี่ยเขาก็มาให้การซัดทอดไปมาถึงผู้ใหญ่หมดแล้วครับขณะนี้มีครบแล้ว
เนี่ยคุณผู้ชมคะนอกจากหมูเถื่อนต้องตามกันแล้วนะยังมีเรื่องของขอคืนภาษีผิดกฎหมายใช่ไหมคะ สองหมื่น ล้านที่ทำกันมานานเดี๋ยวคงต้องตามกันต่อทีนี้คุณรังสิมันต์โรมบอกว่าเบื้องต้นต้องยอมรับว่าหมูเถื่อนอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ไงบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องแค่หมูไม่น่าจะมีอะไรแต่ต้องยอมรับนะคุณผู้ชมนะปัญหาเรื่องหมูเถื่อนไม่ได้มีแค่การลักลอบนำเข้ามาแบบผิดกฎหมายเท่านั้นแต่มันกระทบไปถึงการบังคับใช้กฎหมายของเราค่ะว่ามันมีปัญหาเรื่องนี้ถ้ายังไม่เอาผิดทางกฎหมายได้ก็ไม่รู้ว่าสินค้าทางเกษตรจะเข้ามาไทยเนี่ยมีคุณภาพขนาดไหนหรือเป็นอันตรายต่อสุขภาพคนไทยหรือเปล่านะคะ นี่ยังไม่นับว่าอาจจะมีคนที่เกี่ยวข้องเป็นถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเป็นคนสำคัญในบ้านเมืองเป็นคนที่มีชื่อเสียงในบ้านเมืองอาจจะมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยคุณโรมบอกนะคะ นอกจากนี้ก็จะไปกระทบต่อราคาสินค้าเกษตรราคาหมูในประเทศแล้วก็มีผลต่อเกษตรกรต่อไปด้วย ส่วนถ้าไปถามถึงเรื่องกระบวนการตรวจสอบหมูเถื่อนนะคะ คุณรังสิมันต์โรมบอกว่าเรื่องนี้ค้างมานานแล้วค่ะ ความจริงเนี่ยคิดคล้ายๆกันกับคุณอัจฉริยะ แต่เรื่องนี้ก็ยอมรับมันไม่ง่ายนะ มันไม่ง่ายที่จะสาวไปถึงต้นตอตัวการสำคัญได้ทั้งหมดนะคะ คำถามมันอยู่ที่ว่าจะทำหรือไม่ทำและก็แปลกใจเหมือนกันทำไมเรื่องแบบนี้มันถึงยืดเยื้อกันมานานได้ขนาดนี้ค่ะ
คือเรื่องนี้จริงๆมันไม่น่ายาก แล้วมันก็น่าจะสาวไปถึงตัวการคนสำคัญสำคัญได้หมด คำถามอยู่ที่ว่าจะทำหรือเปล่านะครับ จริงๆสิ่งที่จะมีอะไรที่ผมแปลกใจคือทำไมมันถึงยื้อกันนานได้ขนาดนี้นะครับ ผมคิดว่าถ้าเรื่องไปถึงระดับ ดี เอส ไอ นะครับเรื่องไปถึงอย่างวันนี้เนี่ยก็ผมก็พยายามผมก็เห็นนะครับว่ามีความพยายามในการ action ของฝ่ายต่างๆเรื่องนี้มันควรจะจบได้แล้ว ถ้ามาถึงขนาดนี้และยังไม่สามารถดำเนินการในการจัดการกับผู้ที่เกี่ยวข้องกันทั้งหมดได้เนี่ย ระบบกฎหมายของเราเนี่ยมันจะ มีใครเชื่อถือหรือครับ
คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยก็มีตำแหน่งด้วยนะเป็นประธานคณะกรรมการสิทธิความมั่นคงแห่งรัฐนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศเดี๋ยวรอแล้วกันเพราะว่ายื่นไปสามเรื่องให้ตรวจสอบก็รอดูการทำหน้าที่การทำงานของคุณรังสิมันต์โรมด้วย
ค่ะ อ๋อคือต้องบอกเลยว่าหมูเถื่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆคำถามที่คุณรังสีมันโรมบอกว่าโอ๊ยทำไมมันถึงได้ยืดเยื้อไปขนาดนี้ค่ะจริงๆแล้วคุณรังสิมันโรมเองก็มีคำตอบอยู่แล้วล่ะที่มันยืดเยื้อเพราะว่าข้างหลังมันมีอะไรที่โยงใยอยู่ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ
ค่ะ